สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Saint Seiya EX นั่นเองนะครับเกมมือถือจากอนิเมะ Saint Seiya ที่ณตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกแล้วก็รูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผู้ชมครับสำหรับ Saint Seiya นะ ตัวเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยแต่อย่างใดนะครับเปิดให้บริการที่ไต้หวันนะครับนะทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับโดยตัวเกมนะครับจะเป็นเกมจากอนิเมะ Saint Seiya นะครับมาแบบจัดเต็มนะทางด้านกราฟิกในส่วนของตัวภาพ artwork ตัวละครหรืออะไรแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยดูเหมือนกัน <laughs> ไม่ทันนะสมัยแต่ก่อนนะครับไม่ทันจริงๆนะครับ พอรู้จักนะครับแต่ว่าไม่รู้จักตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้สมัยเด็กไม่ทันนะครับคนละยุคกัน กดข้ามไปเลย โอ้นี่ครับ มันดูเท่จังวะเนาะ ตอนที่แบบใช้พลังใช้ skill ultimate ดูดิ อย่างเท่อะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แล้วก็โจมตีกันไปนะครับ โจมตีไปตูมเข้าไปครับ อลังการงานสร้างนะ อันนี้จะเป็นช่วงที่แบบอยู่ในช่วงที่แบบ เปิดตัวเกมมามันจะเวอร์วังอลังการงานสร้าง แบบเยอะเลยนะครับ
湧き上がってくる愛の力。
นี่ ทำการกด skip ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ skip ตรงนี้ได้เลยเนาะทีนี้ทำการตั้งชื่อตัวละครนะครับเดี๋ยวเรา ไปลองเล่นพร้อมๆกันนะครับมันเป็น RPG Turn Based อยู่แล้วนะ คือแบบอาจจะไม่ต้องไปแบบปลดล็อกนู่นนี่นั่นให้ดูนะผมว่าโหมดมันก็เหมือนกันแหละมีเนื้อเรื่องฟาร์มทรัพยากรลง dungeon อะไรแบบนี้นะครับหาทรัพยากรอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับทำไมดูตัวละครมันแบบเด่นๆลอยๆเนาะ skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับมันสามารถทำการ skip อุ้ย ตอนโจมตีมันเท่จังวะ skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับตัวเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้นะครับมันจะมีให้เราเดินตัวละครแบบอิสระตอนพูดคุยด้วยนะ แต่ว่าตอนสู้อ่ะมันจะตัดไปอีกฉากหนึ่งเลยนะครับอันนี้วิ่ง quest ก่อน ปึ๊บพอทีนี้นะครับมันตัดฉากบางครั้งเหมือนจะค้างนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตแต่ละท่านด้วยนะครับ นี่ครับเป็นRPG นะครับ แบบนี้นะครับก็คือตัวละครจะทำการโจมตีอัตโนมัตินั่นเองผู้ชมครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็น turn based แต่ว่าอันนี้ตัวละครโจมตีอัตโนมัตินะครับคล้ายๆพวกแนว idle เหมือนกันนะแต่ว่าเราสามารถทำการกด skill ตัวเองได้นะครับ มายูนิคอร์นเนาะ ผนึกพลังเราอยู่นี่ auto ไปเลยนะครับตัวบทสนทนานะครับใช้ ultimate skill มาพิคซัสของข้าไม่ใช่ละผมว่ามาคนละเรื่อง <laughs> ไม่เคยดูนะ โอ้ยแต่เขาเรียกอะไรนะ สมัยเด็กน่าชอบมันเยอะเลยนะดูแบบมันเวอร์วังอะเวอร์วังอลังการงานสร้าง skip นะครับ skip ได้เลยนะต่อสู้เสร็จนะครับแม่งพูดคุยกันทุกเรื่องเลยนะวิ่งมาที่ หมู่บ้านนะครับแล้วก็ กาชาเลยเหรอ ปลดล็อกโหมดอะไรสักอย่างนึงนะครับเลเวล4ละคือเดิน quest เดียวเองนะครับแล้วก็ทำการวิ่งต่อจ้าจริงๆมีของแจกด้วยนะ เนี่ยของแจกเพียบเลยนะครับ เนี่ยโหแจกตัวละครด้วยนะ SR อ่ะวิ่งมา มาทำการคุยก่อน อ่ะเลเวล5ครับ
跟随手指。
เลเวลจะอัพเร็วไปไหนวะเนี่ย ทำการคุยนะครับพอคุยเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาในนี้นะครับ skip เลย ทำการพูดคุยนะครับเดี๋ยว level up อีกแน่เลยแค่คุยนะครับอันนี้แค่คุยนะยังไม่ได้ต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับมาสู้กันหน่อย นี่ครับแล้วด้านขวามือนะครับมันจะมีมุมกล้องต่างๆนะครับที่เราสามารถปรับได้ความเร็วนะครับ auto นะการใช้ skill ต่างๆอะไรแบบนี้เราสามารถปรับได้เช่นกันนะครับ นี่ skill มาแล้ว มาแบบเท่ๆนี่ มัดดาวหางไม่ใช่ละ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้แบบ skill ตัวละครด้วยอะไรแบบการ์ตูนปัจจุบันผมก็ไม่รู้นะและอันนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ Saint Seiya นะครับแต่เกมมันออกมาเยอะเหมือนกันนะ พอๆกับพวก บีทเทมมานะเลย Saint Seiya ก็มีภาคใหม่ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากค่ายทางจีนที่เขาพัฒนาเกมใหม่ เนาะ เลเวล7แล้วจ้าด้านขวามือนะครับมาดูกันทำอะไรนะครับกาชาแล้วนะ กาชามาแล้วมันจะเวอร์วังกันลูดขึ้นนะครับอธิษฐานนะครับ ปิ้ง มาไหม ชึบ มาแล้วครับ ลอยลงมาครับนี่ตัวละครแม่งโดดมาอย่างเท่ระดับ เฮ้ย มาแบบนี้ SSR หรือเปล่า SSR หรือเปล่า โอ้โหระดับ R เฮ้ยเอฟเฟกต์เปลืองไปเฮ้ยนายเอฟเฟกต์เปลืองไป เอฟเฟกต์แม่งโคตรเปลืองเลย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
恭喜你解锁了新的内。
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ ทำการอัปเกรดตัวละครนะครับการเพิ่มเลเวลเนาะใช้ตัวไอเทมนะครับในการเพิ่ม เลเวล7อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เขาบังคับนะครับด้านขวาล่างนะครับเรากดปุ๊บมันจะโหลดฉากนะครับน่าจะออกเหมือนคล้ายๆ
点击世界按。
world ด้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็น
这里展示了各种剧。
world ด้านนอกนะ คือมันสามารถ เดิน world ด้านนอกได้นะครับเหมือนเกมไซตามะเลย
跟随手指的指引。
โอเคว้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ไอเทมเพิ่มเติมนะครับการเล่นตามเนื้อเรื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับกด skip ด้านขวาบนนะครับทีนี้จะได้เล่นเนื้อเรื่องแล้วนะครับกดเอาตัวละครลงไป
每个斗士继续上阵斗士的站位和攻击方式等信息。
เอาตัวละครลงไป อีกตัว TP ไม่ได้ด้วยนะคือมันบังคับนะเรามี3ตัวแต่แม่งให้ลง2 เนี่ย auto สบายๆเลย ตัวนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ auto skill อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ ผมว่าแม่งล็อกมาแน่เลยไอตัวระดับ R เนี่ย ที่ให้สุ่มครั้งแรกนี่ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัว support ที่แบบ เขาให้เราเล่นได้อยู่แล้วนะ จัดไป เรียบร้อยครับ สบายๆนะ Victory นะครับ คือน่าจะเป็นรูปแบบการเล่นประมาณนี้ที่เหลือเราก็ทำการเล่นนะครับ เพื่อทำการปลดล็อกนะเช่นตัว อันนี้จะเอาลงก็ลงไม่ได้นะ มันติดไอตัวฝึกสอนเนี่ย ถ้าติดฝึกสอนทำอะไรนอกเหนือจากที่เขาให้เราทำไม่ได้ โคตรเซ็งเลย ตอนนี้ auto มาแล้ว มาเร็วมากเลยนะ เล่นไปแค่ 1-2 นะครับ เพกาซัส เฮ้ยถูกด้วยเหรอ มัดเพกาซัสอะไรประมาณนี้วะ <laughs> นี่ครับจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไปเหมือนเป็น sup นะดูดิมีแบบ barrier โซ่ให้พระเอกเราด้วยนะครับผม น่าสนใจยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ มันหลุดตรงนี้ยังผมอยากไปกาชาอีกอะ ทำการ skip นะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกไปกาชาดีกว่าท่านผู้ชม เราออกมา อันนี้เป็นหน้าเมนูนะครับตัวนี้นะครับกาชา มีตั๋วอะไรให้เราสุ่มได้บ้างไหมมีเพชรนะครับ มีอันนี้นะครับ21ใบเอา26ใบทำการสุ่มครับ10ครั้ง รูดขึ้น โยนลงไปครับ ตุ้ม มาดูกันนะครับ นี่ เอามา ปึ๊บ เรียบร้อยครับสีม่วงมา โอ้โหมาตัวเดียวด้วย แต่มันเปิดเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากเลยนะแต่ละตัว <laughs> มันเวอร์จัดเลย นี่เทพเจ้ามังกรจากดราก้อนบอลไม่ใช่ละ ระดับ R นะแต่แม่งเปิดตัวละครมาแบบโคตรอลังการอ่ะคืออลังการเวอร์ไป นะสุ่มอีกทีดิ เฮ้ยมันมาแล้วนี่สีทอง นี่ SR เนี่ยครับเป็นสายแท้งแน่เลยมีเขาแบบนี้ สายแท้งแน่เลย นี่ครับระดับ SR ก็ได้อยู่นะ สุ่มอีก อุ้ย SR ออกอีกแล้วอ่ะอุ้ย rate ดีอ่ะ rate แบบ rate ดีเลยท่านผู้ชม ไม่เหมือนตอนนี้เปิดหลายเกมเปิดให้บริการในไทยเนาะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเล่น Saint Seiya ลองดูกันได้แล้วพบ กันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ